สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เจอกันค่ะ คลิปที่สิบสี่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกนะคะ หนูดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สิบห้า และห้าสิบ เขาจะให้เราหาอะไรที่หาร สิบห้า และห้าสิบ ได้ลงตัวนะคะ เราจะต้องเรียนวิธีแรกก็คือการหาจำนวนนับก่อน อะไรที่หาร สิบห้า ได้ลงตัวบ้างคะ มีหนึ่ง มีสาม มีห้า และสิบห้า คือตัวเขาเองค่ะ ให้หนูเอาแม่สูตรคูณขึ้นมาดูประกอบด้วยนะคะ จำนวนอะไรบ้างที่หาร ห้าสิบ ได้ลงตัว มีหนึ่ง มีสอง มีห้า มีสิบ มียี่สิบห้า และห้าสิบ ใช่ไหมคะ ตัวหารร่วมของ สิบห้า และห้าสิบ ได้แก่อะไรบ้างคะ มีอะไรที่เหมือนกันบ้างคะ ที่หาร สิบห้า และห้าสิบ ได้ลงตัว มีหนึ่ง และก็ห้าค่ะ หมดหรือยังคะ หมดแล้ว ก็จะมีสองตัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง และห้าค่ะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สิบห้า และห้าสิบ ก็คืออะไรคะ ระหว่าง หนึ่ง กับ ห้า อันไหนที่มีจำนวนมากกว่ากันคะ นั่นก็คือ ห้า นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ หอรมอของ สิบห้า และห้าสิบ ก็คือ ห้า ตอบนะคะ ให้ตอบเลข ห้า ไทยนะคะ เราไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด และเจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างที่หาร ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ได้ลงตัวคะ เอาดูที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะคะ มีอะไรคะ มีหนึ่ง มีสาม มีเก้า และตัวเขาเองก็คือ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ส่วน เจ็ดสิบสอง อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ หนูก็ต้องเขียนลงให้หมดเลยค่ะ เพื่อเราจะได้หาตัวร่วม มีอะไรบ้างคะ มีหนึ่ง มีสาม มีสี่ มีหก มีแปด มีเก้า มีสิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหก และตัวเขาเองก็คือ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ตัวหารร่วมของ ยี่สิบเจ็ด และ เจ็ดสิบสอง ได้แก่อะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะที่เหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้ง ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ค่ะ มีหนึ่ง สาม ค่ะ เหมือนกันทั้งสองตัวเลย แล้วก็อะไรคะ แล้วก็เก้าค่ะ หมดแล้วจะมีด้วยกัน สาม จำนวนก็คือ หนึ่ง สาม และเก้าค่ะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ ยี่สิบเจ็ด และ เจ็ดสิบสอง คืออะไรคะ ระหว่าง สาม จำนวนนี้จำนวนไหนมากที่สุดคะ ก็คือ เก้า หนูก็เขียน เก้า เลยค่ะ ดังนั้นค่ะ หอรมอของ ยี่สิบเจ็ด และ เจ็ดสิบสอง ก็คือ เก้า ค่ะ ตอบ เก้า เป็นเลขไทยนะคะ เราไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ยี่สิบหก และ สามสิบเก้า ค่ะ จำนวนนับอะไรที่หาร ยี่สิบหก แล้วก็ สามสิบเก้า ได้ลงตัวบ้างคะ ดูที่แม่สุดคูณเลยนะคะ มีอะไรบ้างที่หาร ยี่สิบหก แล้วลงตัว มี หนึ่ง ค่ะ สอง สิบสาม และ ยี่สิบหก ค่ะ ส่วน สามสิบเก้า นะคะ จะมี หนึ่ง สาม สิบสาม และ สามสิบเก้า ค่ะ ตัวหารร่วมของ ยี่สิบหก และ สามสิบเก้า นะคะ มีอะไรคะ มีอะไรที่เหมือนกัน มี หนึ่ง เหมือนกัน สิบสาม ค่ะ จะมีด้วยกัน สอง จำนวนนะคะ ก็คือ หนึ่ง และ สิบสาม ค่ะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ ยี่สิบหก และ สามสิบเก้า ก็คืออะไรคะ ระหว่าง หนึ่ง กับ สิบสาม อันไหนมากกว่ากัน ก็คือ สิบสาม ก็จะเขียน สิบสาม ลงไปเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ หอรมอของ ยี่สิบหก และ สามสิบเก้า คืออะไรคะ คือ สิบสาม ค่ะ ตอบ ก็เขียน สิบสาม เป็นเลขไทยค่ะ เหมือนเดิมค่ะวันนี้ คุณครูมีการบ้านให้ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ หนูก็ลองทำตามคลิปของครูนะคะ ตัวอย่างเลย แล้วคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ